มาดัมยกกฤชพรเวโรดประธานที่ปรึกษาพักรวมแผ่นดินและหัวหน้าสาขาภาคเหนือเปิดบ้านพักรวมแผ่นดินยกทัพเหล่าศิลปินดารานักแสดงทีมเชนส์ทูเกเตอร์กว่าสิชีวิตร่วมเปิดใจพร้อมข้อสงสัยดารากับการเมืองทูนโยบาย12ข้อพร้อมช่วยพัฒนาประเทศไปด้วยกันพักเราเป็นพักที่ไม่เสนอตัวเลขแต่ว่าอยากจะเน้นการที่ทำให้ประชาชนทุกท่านเนี่ย มีอาชีพมีรายได้อย่างยั่งยืนและถาวรค่ะโดยการที่เราอยากจะให้เกิดที่สุดก็คือเขตเศรษฐกิจท่องเที่ยวพิเศษหรือคาสิโนโบนดินนั่นเองเก็คือว่าถามว่าเป็นสิ่งที่การพนันมันดีไหมไม่ดีหรอกนะคะต้องเล่นแต่น้อยแต่พอดีแต่ว่าเราไม่ได้เปิดเพื่อจะมามอมเมาคนในประเทศนะคะแต่ต้องการเปิดเพื่อ,อสนับสนุนการท่องเที่ยวซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยอย่างาสเวกัสหรือ มาเกาเองหรือสิงคโปร์หรือทุกที่ในโลกนี้ที่มีคาสิโนก็สามารถนํารายได้เข้าประเทศเป็นจํานวนมากในทุกวันนี้นะคะในประเทศไทยคาสิโนไม่ถูกกฎหมายก็จริงแต่มีไหมคะมก็มีแล้วแล้วเราเสียไรายได้ตรงนั้นเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านซึ่งแทนที่จะํำไรายได้ตัวนั้นเนี่ยมาช่วยเหลือประชาชนในประเทศมาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มากขึ้นเปลี่ยนจากสวยเป็นภาษี แล้วก็เป็นรายได้ให้ประชาชนก็เลยเป็นเป็นนโยบายหลักๆที่เราต้องการจะผลักดันเรื่องของนโยบายเขตเศรษฐกิจท่องเที่ยวพิเศษนะคะแล้วก็มีเรื่องที่สําคัญที่สุดก็คืออาจจะไม่เหมือนใครจริงๆเริ่มมีคนเหมือนแล้วนะเ <laughs> พราะตอนแรกเมื่อก่อนเนี่ย <laughs> เขาจะเสนอนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหารกันใช่ไหมคะคือยกเลิกกับปฏิรูปไม่เหมือนกันนะคะแต่พอพักรวมแผ่นดินมาเสนอให้ปฏิรูปเนื่องจากว่าหัวหน้าพักเราทั้งในอดีตและปัจจุบัน เป็นทหารประชาธิปไตยทหารที่มีใจรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างแท้เป็นทหารประชาธิปไตยที่ต้องการปฏิรูปสิ่งเดิมๆให้ก้าวสู่สิ่งที่ทันสมัยแล้วทันเหตุการณ์ทันแบบทันสมัยขึ้นทันยุคทันสมัยอย่างเช่นบางคนหลายคนเนี่ยติดงานติดเรียนก็จะได้ไม่ต้องหยุดงานหยุดเรียนมาเป็นทหารแต่เปิดโอกาสให้คนที่เขา ต้องการมาเป็นทหารจริงๆเป็นทหารอาชีพก็เข้ามาโดยสมัครใจเป็นมหาวิทยาลัยลูกผู้ชายค่ะยกว่าทุกๆนโยบายก็คงมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ว่าเป็นธรรมดานะคะที่จะมีคนไม่เห็นด้วยอาจจะมองว่าการพนันเป็นสิ่งผิกดกฎหมายโน่นนี่นั่นแล้วก็มองมาเยาวชนหรือเปล่าอย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าเราเปิดตรงนี้คาสิโนโขึ้นมาต้องมีข้อจํากัดข้อยกเว้นข้อละเว้นแล้วก็มีโทษที่กําหนดไว้ชัดเจนสําหรับเยาวชนก็คือ แอดแอดคือต้องห้ามเลยถูกไหมคะเยาวชนไม่ควรเล่นพนันนะคะคือพี่ๆต้องการเปิดคาสิโนเพื่อน,นํารายได้เข้าสู่ประเทศแต่ในประเทศเองเราต้องมีข้อจํากัดและกฎหมายมีข้อลงโทษมีกําหนดบทลงโทษไว้อย่างชัดเจนซึ่งตรงนี้ก็คล้ายๆกัญชาบ้านเราพอถ้าไม่มีข้อกําหนดที่มันชัดเจนก็จะทําให้เกิดปัญหาใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราอยากจะทํา ทุกอย่างมันมีทั้งประโยชน์และโทษเรียนมีสองด้านเสมอคาสิโนถูกกฎหมายเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าโทษถ้าเราควบคุมได้ดีค่ะครับเพราะว่าในในในฐา,านะที่เราเป็นดาราหรือนักร้องเนี่ยฮะแน่นอนถ้าเวลาการลงพื้นที่นะครับาชาวบ,บ้านพี่น้องประชาชนเนี่ยจะชื่นชอบชื่นชมในความเป็นดารานั่นคือหน้าที่การงานของเราอีกรูปแบบหนึง่งแต่ถามว่าได้เปรียบไหมผมว่าก็ก,ก็นิดนึงนะแต่ว่า เราจะทายังไงใหเ้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในหัวใจเขาจริงๆทําให้เขาเห็นจริงๆว่าดาราก็สามารถจะทา <ไป S 1> ความสุขนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนไปด้วยกันนะฮะเปลี่ยนในแนวแนวทางที่เราจะขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเราในการที่จะทําให้พี่น้องประชาชนมีความสุขนะครับมีความมั่งคัง่งมีมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีขึ้นกว่าเดิมผมอยากให้ พี่น้องประชาชนมองในตรงนั้นมากกว่าครับที่อยากจะขอเปลี่ยนแล้วจริงๆแล้วอ่ะตัวหยกเองหรือทีมเชนจ์เองเนี่ยเปลี่ยนเองไม่ได้ค่ะเราต้องขอความร่วมมือจากประชาชนทุกท่านพลังเงียบพลังที่กําลังสับสนว่าจะออกมาทางไหนดีหรือยังไม่รู้จะเลือกใครนะคะอย่าลืมพักรวมแผ่นดินเบอร์47นะคะซึ่งตรงนี้เปลี่ยนสิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจากความขัดแย้งให้เป็นความเข้าใจและสามัคคีนะคะเปลี่ยนอคติ เป็นสติปัญญาที่เราควรจะนํามาใช้แก้ไขปัญหาให้กับประเทศนะคะเนี่ยในทุกทุกทุกเจเนอเรชันมีความสําคัญหมดเลยค่ะยกอยากให้มองว่าทุกอาชีพทุกอายุแล้วก็ทุกเพศวัยมีความสําคัญพอๆกันแล้วก็นี่คือสิ่งที่อยากจะเปลี่ยนมองว่าขอเชิญชวนทุกท่านมาเปลี่ยนไปด้วยกันกับการที่พลังเงียบทั้งหลายเปลี่ยนไม่ได้หรอค่ะคนเดียว ต้องช่วยกันเปลี่ยนทั้ง60 70ล้านคนต้องช่วยกันเปลี่ยนนะคะเช่ together นทุเกเตอร์ค่ะสวัสดีนะคะวันนี้มาพบกับมาดามหยกอีกแล้วใกล้โค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะเนี่ยเหลืออีกกี่วันเองดังนั้นเนี่ยวันนี้สําหรับพักรวมแผ่นดินเบอร์47นะคะหยกมีเรื่องอยากจะฝากว่าเพียงพอหรือย,ยังกับนโยบายแบบประชานิยมเดิมๆนะคะการที่ผลักดันให้ประชาชนรอคอยแต่ความช่วยเหลืออย่างเดียวทางออกแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแล้วจริงๆหรือในประเทศนี้แต่สิ่งที่ทางเราพักรวมแผ่นดินเบอร์47 ต้องการอยากจะเสนอและเรียกร้องให้ประชาชนทุกท่านได้นําพลังเงียบของท่านออกมาใช้กันในวันที่14นี้ให้มากๆนะคะโดยการที่ทางพรรคของรวมแผ่นดินนะคะมีการสนับสนุนนโยบายรัฐสวัสดิการเน้นให้ประชาชนเนี่ยนะคะทํางานด้วยความสามารถของตัวเองช่วยประเทศชาติด้วยความสามารถของตัวเองยกเชื่อและมั่นใจค่ะว่าคนยุคเรานะคะและยุคใหม่ทุกๆคนที่เป็นคนรุ่นใหม่นะตอนนี้เนี่ย ยกเห็นว่าทุกคนมีความสามารถที่แท้จริงมีความสามารถที่จะทํางานมีความสามารถที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศปราศจ,จากการที่รอแต่ความช่วยเหลืออย่างเดียวท่านรู้ไหมว่าการที่เขาเสนอต่างๆเป็นไรายได้เป็นตัวเลขให้เราในแต่ละครั้งเนี่ยเป็นเหตุผลสําคัญที่เมื่อถ้ากลับมาเป็นรัฐบาลแล้วทุกคนจะต้องจองกระทรวงต่างๆเพื่อที่จะถอนทุนคืนและการที่เขาแจกเราสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ รัฐบาลต้องกู้เงินใช่ไหมคะแล้วใครใช้หนี้คะประชาชนนะคะประชาชนต้องใช้หนี้จะต้องมีภาษีเพิ่มขึ้นค่าจ่ายต่อหัวเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าหากรัฐบาลเป็นรัฐบาลที่เน้นการหารายได้เข้าประเทศจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าไหมคือรัฐสวัสดิการเนี่ยก็คือหาอุปกรณ์ต่างๆสถานที่ให้ที่ดินในการทํากินต่อประชาชนสร้างรายได้สร้างงานเหมือนอย่างเช่น ในหลวงนะคะดังพระบรมราโชว,วาทในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบอพิษทรงมีพระราชดำรัสไว้เมื่อ4ธันวาคม2541ว่าเราไม่ควรให้ปลาแก่เขาแต่ควรจะให้เบ็ดตกปลาและสอนให้รู้จักวิธีตกปลาจะดีกว่านะคะเป็นสิ่งที่เราควรที่จะสนับสนุนความรู้ความสามารถของประชาชนให้ร่วมมือกันต่างหา หาเงินเข้าประเทศจะสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวกีฬานะคะเอาเงินมาช่วยเหลือให้ประชาชนแบบมีโครงสร้างพื้นฐานที่สมบูรณ์อย่างเช่นทําไมเราต้องไปคิดต้นทุนกําไรกับเด็กอย่างเช่นกยศใช้นี่ช้าหน่อยก็คิดดอกเบี้ยอย่างเงี้ยค่ะเราสมควรแล้วหรอที่จะต้องมาหาเงินจากคนที่เป็นอนาคตของประเทศนะคะ ในวันนี้หยกอยากจะขออนุญ,ญาตเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงเชนตูเกเตอร์สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะคะให้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยขอเชิญชวนคนไทยทุกอาชีพทุกทุกช่วงอายุนะคะทุกเพศวัยสามารถนําความรู้ความสามารถของตัวเองนั้นเข้ามาช่วยกันพัฒนาประเทศให้ไปในทางที่ดีภายใต้ความปรองดอง ความสมันัันยุติความขัดแย้งนะคะโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยเหล่านั้นคงไว้เถอะค่ะเพียงแต่เราสามารถทําให้สิ่งที่เป็นประเพณีดั้งเดิมวัฒนธรรมดั้งเดิมเนี่ยจากโลอลสู่เลอค่าได้โดยการที่สามารถนําสิ่งที่มีดีๆในท้องถิน่นให้แสดงความมีคุณค่าของตัวเองออกมานะคะ เป็นสิ่งที่เลอค่ามีคุณค่าออกสู่สายตาทั่วโลกได้นะคะสุดท้ายนี้อยากขอให้ทุกท่านตระหนักว่ามีอดีตนะคะก็จึงมีปัจจุบันมีเราและอนาคตดังนั้นทุกอย่างเมื่อหลอมรวมกันจะก่อให้เกิดความสมัคคีปรองดองการพัฒนาในทางที่ดีในประเทศไทยนั้นสุดท้ายเราจะต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องก่อนขับเคลื่อนทุกมิติเพื่อความเจริญต่อไปของประเทศไทย ทุกคนต้องเปิดใจค่ะร่วมมือกันนะคะต้องมาร่วมเปลี่ยนไปได้วยกันกับพักรวมแผ่นดินเบอร์สี 7. เปลี่ยนความขัดแย้งเป็นความสามะคัคคีเปลี่ยนช่องว่างระหว่างวัยช่องว่างแต่ละเจเนเรชั่นเป็นความเคารพรับฟังคนรอบข้างอย่างเข้าใจเปลี่ยนการขัดขวางเป็นความร่วมมือเปลี่ยนอคติเป็นสติปัญญาเปลี่ยนความไม่เข้าใจเป็นการหันหน้าปรึกษาพูดคุยกันสุดท้ายขอฝากพักรวมแผ่นดิน เบอร์47ในวันที่14พฤษภาคม2566นี้นะคะพลังเงียบทั้งหลายต้องตื่นนะคะอยากตื่นแล้วค่ะในตอนนี้ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาประสานพลังสาม,มัคคีกันมาประสานให้เขาเห็นว่าพลังเงียบยังมีอีกมากมายโพทั้งหลายทุกสำนักเองนั้นเนี่ยได้สัมผัสกับพลังเงียบหรือ,อยังพลังเงียบที่ไม่ต้องการความขัดแยง้งไม่อยากเลือกข้างไม่อยากเลือกฝ่าย ให้หันมามองเรานิดนึงเป็นพักรวมแผ่นดินนี้เป็นความพักที่อยู่ตรงกลางจะเป็นพักที่เป็นพัรครุ่นใหม่นะคะประสานข้อแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นสื่อกลางที่คอยประสานหลายๆพักไว้ด้วยกันรวมข้อดีของแต่ละพักเข้ามาเราสามารถทํางานร่วมกับทุกพักได้ครบทุกพกรักทุกคนค่ะรวมแผ่นดินเบอร์47นะคะ